ทหารไปช่วยกัน
ยังยากอยู่ดูมันขี้โคลนเขาเรียกอะไรขี้เลนเหรอ
หลายจุด
เออค่ะ
พังไปทั้งแถบอันนี้
ค่ะ
ยังมีบ้านยังมีอะไรอยู่บางที่ไม่มีบ้านเลย
ไปหมด
ไปหมดเลย
ค่ะ
บางที่เอาโคลนออกไอ้ข้างบนที่แบบโคลนมันอัดเต็มบ้านชั้นล่างใช่ป่ะเอาโคลนออกปุ๊บถล่มเลย
ค่ะ อืม
พังลงมาแบบนี้นี่นะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้สถานการณ์ที่แม่สายเชียงรายหรือจุดอื่นๆที่มีโคลนเข้าไปเยอะเนี่ย
ค่ะ
โดยภาพรวมฟื้นฟูไป ประมาณ 70% เองชุมชนเกาะทรายไม้ลุงขนและเหมืองแดงนี่นะฮะก็เข้าไปเคลียร์พื้นที่ ประเด็นคือกำลังหลักตอนนี้นอกจากทางอาสาแล้วเนี่ยก็ยังมีบรรดาทหารเข้าไปช่วยปรากฏทำงานหามรุ่งหามค่ำเจอแต่ภาวะแบบนี้คุณผู้ชม
ค่ะ
ป่วยกันละนาวเลย ทหารเข้าโรงพยาบาลกันเต็มเลยนะฮะตอนนี้
เนาะ ไหนจะน้ำกัดเท้านะไหนจะมือนี่คงจะพองนะดูกล้ามเนื้อคงจะอักเสบด้วย
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับในฐานะผู้บัญชาการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีไปเยี่ยมเลยนะครับก็ไปกำชับให้บรรดา ทหารก็คือโอเคละทำงานก็ต้องเต็มที่แต่ก็ต้องดูแลรักษาตัวเองเหมือนกันมีทหารป่วยเข้าโรงพยาบาลที่ค่ายเมงรายมหาราชเนี่ยนะครับ ทางผบ.ทสส.ก็ส่งพลตรีบุญยฤทธิ์เกษตรเวทินเป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่37นำกระเช้าไปเยี่ยมแทน ส่งตัวแทนไปเนี่ยนะครับทางพลเอกทรงวิทย์ท่านเองก็บอกว่าตอนนี้ก็พยายามจะเร่งเคลียร์ดินโคลนคืบหน้าไปเนี่ยประมาณสัก
อืม
90-95% ก็ต้องไปขุดท่อระบายน้ำต่างๆเพื่อให้ประชาชนนั้นกลับไปใช้ชีวิตได้โดยเร็วที่สุดนะครับอันนี้ก็ต้องส่งกำลังใจไปด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ